เอาเดี๋ยววันนี้แซมวิ่งเขาจะล้างถังจาระบีนะ
ไม่มีถังใส่แฟบ
ไม่มีถังใส่แฟบ เดี๋ยวจะใช้ดินนี่แหละ มันสะอาดปะล่ะ
สะอาด
เห็นปะ ใครที่ไม่มีน้ำมัน อย่างเช่นน้ำมันโซล่าเนาะ น้ำมันเบนซิน เราเอาดินเลยครับ
โซล่าอะไรอยู่ แต่มัน
เนี่ย ดินโกยออก จ้วงออก จ้วงออกเลยเด้อ มันจะสะอาดปะ
ไหนนะ
อือ แน่นอนเลย หันมาทางนี้นะ ไหนดิ เออ นั่นแหละ <laughs> ส่วนผ้ามันก็ใช้ทิ้งแล้วครับ ทีนี้ก็เอาน้ำล้างบ่ เฮ้ย ไม่ต้องล้างบ่
มันก็สะอาดเลยแหละ
สะอาดเลยบ่ อ๋อ
น้ำทางกินใช่ไหม
เฮ้ย มันมีถังไอ้ ถังน้ำมันเครื่องใช้ได้ปะ
ถังน้ำมันเครื่อง
เออ
เอามาล้างเนี่ย
ไม่ มันมีถังน้ำมันเครื่อง เอาดินมาล้างได้ไหม
ได้
บ่ แต่เป็นดินทรายดีที่สุดเลยใช่ไหม
เอาดินอะไรก็ได้ครับแต่มันแห้ง
บ่ อ๋อ ให้ดินแห้ง
ดินยังก็ได้ ดินง่ายก็ได้
เนี่ย เออ ไหนดูสิ เริ่มสะอาดแล้วครับ โอ้ แน่นอนแต่ว่า เออ เอาสูตรมาแต่ไส
ฮะ
เอาสูตรมาแต่ไส
เบิ่งนำยูทูบ
<laughs> เบิ่งในยูทูบ
แม่น
เบิ่งหยังอยู่ในยูทูบ
เอ้ย
ก็เขาเฮ็ดไว้นี่ป่ะ
เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดตามเขาอะ
อ๋อ ได้ผล 100% ไหม
ได้ผลครับ
โอ้ ดีเลยว่ะ เอา ใครที่มาดูยูทูบของหกล้อดั้ม Green ก็นี่เลยครับ ต่อจากช่องไหนไม่รู้นะ หรือว่าเขารู้นานแล้วไม่รู้นะ ไม่จำเป็นต้องน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันเบนซินครับ
เปลือง เปลืองอะไร
อันนี้ก็ประหยัดเนาะ เอาดินครับ ดินทรายก็ดีแห้ง เอาดินทรายแห้งแล้วก็เอามาถูๆ น่าจะโอเค อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ก็คือเอาใส่น้ำแฟบละลาย ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตักน้ำอะไรก็ได้ อันนี้จะเอาใส่น้ำแฟบแล้วก็จะอัดจาระบี ก็คือไม่ให้มันติดมือนั่นแหละ โอ้ แน่นอนแต่ว่าใส่เจลเลยเว้ย
แหม เดี๋ยวละ
ไหน
เดี๋ยวดิ
เออ อยู่ข้างในดิ หน่อยหนึ่ง โอ้ แน่นอนแต่ว่า โอ้ โอ้ ใครมีถังจาระบีอย่าทิ้งนะครับ เอาดินนี่แหละละเลงเลย
ละเลงเลยครับ
ออกง่าย ขอให้ดินมันแห้งนิดนึง ดินเปียกนิดนึงก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่อย่าแฉะ
อย่าแฉะ
ไม่ต้องแฉะหรอก มันเละมือ
มันเละมือ โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่ถังจาระบีที่หมดแล้วครับ
เห็นไหม
ไหน
นี่
เออ สะอาดแต่ว่า
สะอาดเลย
ดูผ้านะแต่ก่อนมันใช้ผ้าครับ
ผ้าที่ใส่
<laughs> ดู
อ๋อ คันใส่น้ำมันปุ๊บมันจะเละ มันจะอันนั้น
อ๋อ มันจะเละ อันนี้ทิ้งไปเลยครับ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ข้างนอก โอ้ ใสแจ๋วเลยวะ อันนี้ขโมยน้ำเขาบ่นี่
ยืม ยืม
อ๋อ ยืมบ่ ตอนไหนไม่คืน
คนมาเลยเอาให้
นี่แหละ อย่าทิ้งครับ ถังจาระบีเนี่ย มันแข็งแรงมากนะ ขนาดรถเหยียบแล้วมันไม่แตกอ่ะ มันสามารถทุบๆ แล้วก็เอามาใช้งานได้อีกอ่ะ เหนียวมาก เป็นพลาสติกที่เหนียว ไป
อัดจาระบี
อัดจาระบีครับ ตัวนี้สำคัญมากนะ ต้องมีน้ำแฟบ ถึงไม่ติดไม้ติดมือ ว่าเดินมาก็ไม่ได้เนาะ เดินมาแห้งๆ ตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ สตาร์ทรถแล้วก็เดินมาแห้งๆ ตรงนี้ไม่ได้บ่ เดินมา
จะได้ถ่ายคลิปสะดวกสะดวก
เออ จะได้ถ่ายคลิปสะดวกสะดวกหน่อย เดี๋ยวยาวรถกระบะออก